นี่ในคราวที่แล้วเมื่อปีที่แล้วนะฮะที่เรามาเนี่ยนะฮะเราเคยเต้นท่าอะไรวะมันเต้นยังไงวะ
เพลงอะไรพี่
เต้นยังไงอะ เต้นเต้นเป็นปะ
ข้ามค่ายไหมพี่
ไม่เป็นไรเต้นไปเถอะไม่มีค่ายแล้วนี่ เต้นได้ปะเต้นไงวะ
ไม่อยู่นะไหนไม่มีค่ายแล้วนี่เออ
ไอ้ยา ไม่มีอ่ะดีแล้วหนูเว้ย เพราะอะไรรู้ไหมอิสระ
ครับผม
เหมือนมีปีกบินนะ
ฟรีดอม
นะถูกต้องนะอ่ะเรามีหนึ่งเพลงนะครับที่ตะกี้นี้ตกลงกันไว้นะครับไหวไหมไหวไหม
ได้พี่
นะฮะเราจะมีไม่ใช่ไม่ไม่ไม่รอเพียงใจนะฮะ นะครับเรามีเพลงที่ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ผมสงสัยมากว่าทำไมเมื่อวาน Concert ของพี่เบียร์ถึงไม่มีเพลงนี้
พี่พี่สงสัยผิดเพลงเราเตรียมกันไว้เพลงหนึ่ง
ถือว่า อ้าว
ใช่ตอนที่พี่สงสัยข้างบนพี่สงสัยเพลง เพลงที่ร้องรวมตอนท้ายๆอ่ะ
เออว่ะ
ใช่
ไอ้ยา ไม่ไม่เพลงนี้
เออขอน้ำให้พี่รุ้นหน่อยฮะ
ไม่ไม่ครับไม่ครับเพลงนี้ก็เพลงนี้
ขอน้ำ ไม่พี่รุ้นหน่อยพี่
เพลงนี้เมื่อวานนี้ก็ไม่มี
แล้วฮะ
ใช่ เพลงนี้เมื่อวานนี้ก็ไม่มี
พี่ตื่นเต้นเลยปะ
ไม่ไม่ไม่จริงๆเพลงนี้เมื่อวานก็ไม่มีเป็นสองเพลงที่พี่สงสัยว่าทำไมถึงไม่มีใน
อ๋อ ทำไมฮะ
Concert ทั้งที่เป็นเพลงที่ดังมาก
งั้นฝากถามฝากถามพี่ฟองเบียร์ด้วย
ช่างพี่เขาเถอะ
ว่าจะว่าจะทำเพลงให้ผมบ้างได้ไหม
อ่าเดี๋ยวพาไปฝากตัว
ร้ายร้าย
นะครับ นะอ่ะ แต่เพลงนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะมีการคัดนิดนึงนะฮะอาจจะมีแบบ เอาใหม่นะครับหนึ่งห้าสี่สามสอง
เรื่องไง
มันเข้ายากจริง
ฮะ
นะครับเมื่อกี้ตกลงเขาว่าไง
ทำไมมันเข้ายากอะพี่
ตกลงพี่ว่าเขาตะกี้ตกลงเขาว่าไง
อ๋อ
ตะกี้ตกลงกับพี่เขาว่าไงบ้างครับ
ผมก็ลืมตกลงกับเขาเหมือนกัน
อ้าวเฮ้ยแล้วไหนบอกจะไปตกลงให้เรา
งั้นพี่งั้นพี่เปิดเปิดเพลงขึ้นมาก่อน
พี่เปิดมาเลยครับ
ฟังก่อน โอเคโอเคปิดครับปิดครับปิดครับพี่พอ พอผมร้องคำสุดท้ายจบพี่ก็เปิดแบบนี้เลย
เย้
พี่รุดร้อง
เอา ตะกี้ไหนบอกเพื่อผมร้อง
เมื่อความรักที่เคยหวาน
ไม่เปิดพี่ เอาใหม่ เอาใหม่ห้าสี่สามสองหนึ่งไม่มีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเอาใหม่นะครับวันนี้เรามีเพลงมาถูกต้อง
นี่ครับ เพลงของพี่ฟองเบียร์ทำไมถึงไม่ร้องนะทุกคน
ถูกต้องครับทำไมเพลงนี้ถึงไม่มีในเมื่อวานนี้เนี่ยผมสงสัยมาก
อืม อายพี่อายปะ
อายมากแต่ไม่เป็นไรไม่มีใครเขารู้นะครับคืออ่าอีกหนึ่งเพลงเพลงนี้เพลงที่บอกว่าผมชอบร้องมากแล้วน้องฟุกก็ชอบด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกเพลงนี้มาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับอย่าลืมนะครับพี่ครับร้องจบคำสุดท้ายปุ๊บพี่เปิดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
หนึ่งสองสาม
เมื่อความรักที่เคยหวาน กลายเป็นความขม เมื่อฉันกลายเป็นแค่ลม ในสายตาเธอวันนี้ ไม่มี แรงเหลือ เมื่อคนที่เคยไว้ใจ ทำร้ายกันได้ลง เกิดเป็นแผลที่ตรงที่ใจ ไม่ระวัง กว่าจะรู้ก็โดนหักหลัง และทิ้งกันไป เพียงให้ฉันเป็นคนอ่อนแอ
เอา
ก็ไม่ได้แปลว่าขอให้เธอกลับมารักกันเข้าใจไหม
ด้วย
ก็หัวใจมันไม่เคยเจ็บขนาดนี้ แต่หัวใจมันไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน ที่ฉันตอนนี้ บ้าบอไม่มีเหตุผล ก็รู้ไว้ ก็หัวใจมันไม่เคยโดนกรีดเป็นแผล แต่ฉันอยากให้เธอรู้ สิ่งเดียวที่ฉันแค่ คือหัวใจฉัน เพราะมันต้องทนอยู่เพื่อสู้ความจริงให้ไหว ต่อให้รักเธอแค่ไหน แต่ในวันนี้ จะลืมเรื่องราวที่มีชีวิตช่วงที่เลวร้าย กอดตัวเองไว้ กี่นานจึงยอมให้ใจมันรักใครเข้ามา เคยเป็นแผลที่ตรงที่ใจ ก็ไม่ระวัง อยู่กับรักที่โดนหักหลัง และไม่มีใคร เปลี่ยนให้ฉันจะดูอ่อนแอ
ก็ไม่ได้แปลว่าขอ
ให้เธอ
กลับมารักกัน
เอามือไปไหนแล้วมือ
หัวใจมันไม่เคยเจ็บขนาดนี้
เสียงดังหน่อยแล้ว
หัวใจมันไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน ที่ฉันตอนนี้ บ้าบอไม่มีเหตุผล ก็รู้ไว้ หัวใจมันไม่เคยโดนรีบเป็นแผล แต่ฉันอยากให้เธอรู้ สิ่งเดียวที่ฉันแค่ คือหัวใจใช่หัวใจเธอ มันต้องทนอยู่เพื่อสู้ความจริงให้ไหว
สวัสดีเราพร้อมกันด้วยนะฮะ
หัวใจมันไม่เคย ขนาดนี้ และหัวใจมันไม่เคยรักใครเท่าเธอ ก่อนที่ฉันก่อน บ้าบอก ก็มีแค่ฉันทนพิษบาดแผล นี้ เธอ มาตรงนี้ อ่อนแอ สักวัน หน้า ต้องทนพิษบาดแผล นี้ เธอ
เหนื่อยไหมเหนื่อย
ดีใจจริงๆพี่
เหนื่อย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 
สิ่งเป็นเกียรติ
เป็นเกลียดเลยนะฮะ
ดีใจจริงๆพี่โอ้
ไม่ใช่อะไรวะ ร้องด้วยกันตั้งนานนะ
คือ พี่จริงๆคือผมขอพูดไว้นิดนึงนะเดี๋ยวเขาห้ามเขาสั่งมาว่าห้ามเศร้าให้สนุกสนานหน่อย
อ่ะถูกครับอ่ะทุกคนไล่เราหน่อยแล้วลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
อ่า อ่า
บอกให้ลุกขึ้นเอามือขึ้นไว้
คือ คือก่อนที่ผมจะแข่ง The Star ห้านะ
ครับ
พี่ก็เป็นคนคนหนึ่งที่ผมไม่เคยคิดว่าผมจะได้ร้องเพลงกับพี่อ่ะ
คือจะบอกว่าอีก
คือคือจะบอกว่า พี่แบบ
อ๋อ
พี่แม่งสูงส่งว่ะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
คือจริงๆครับ พี่ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงพี่พี่รุธอย่างแล้วก็อย่างอย่างแก้มอย่างใครอย่างอย่างทุกคนนะพี่
ไม่ไม่ อ่าฮะ
คือแบบเราพอ เอ่ออย่างวันหนึ่งพอผมมาได้เข้ามาอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มาได้มาเจอกับพวกพี่แล้วก็ยิ่งแบบได้รับการต้อนรับที่ดีจากพวกพี่ด้วยก็รู้สึกแบบว่าผมมันมีความสุขมากนะครับ
ครับ อือหือ
เท่านั้นแหละ
กลับมาเด้กลับมาเด้
ก็อย่างนั้นขอบคุณพี่รุธมากครับขอบคุณ
กลับมาเด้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  กลับมาได้หรือเปล่า
ผมก็อยาก
เนี่ย
ผมอะอยากกลับไปอยู่แล้วตึกนั้นอะ แต่ผมขอกลับไปแบบ คนที่เขาต้องการดีกว่า
เยอะ
ผมผมขอไปอยู่ชั้นอื่นได้ไหม <laughs> ผมไม่ขอไปชั้นยี่สิบสอง
มันมันบาดลึกเข้าไปถึงจิตใจ ตัดที่ขั้วหัวใจพอดีเด๊ะนะฮะ ว่าแล้วก็ สามทุ่มแล้วนะ อีกหนึ่งคนนะครับที่เราอยากจะให้ทุกคนได้เจอนะครับ
อ่า
ก็คือน้องจูเนียร์นะครับ แต่ว่าผมคงเนี่ย ร้องเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น
เหนื่อยเหนื่อย
ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะครับ ให้น้องฟลุ๊กได้มีโอกาส featuring กับน้องจูเนียร์บ้างดีกว่าอ่า
เย้